กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงสถานที่อโคจรนะครับนะ สถานที่เที่ยวสำหรับผู้ชายนะครับในสมัยก่อนที่เขาไปเที่ยวสาวๆกันเนี่ยนะครับนะ ไป หาเที่ยวกลางคืนกันเนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับนะเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกนะครับหรือว่าเหยียดหยามเพศใดเพศหนึ่งนะครับนะเป็นเพียงประสบการณ์นะครับในสมัยหนึ่งที่ผมเคยขับแท็กซี่แล้วก็ไปพบเจอมานะครับนะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าสถานที่เหล่านี้มันอาจจะจางหายไปหรือมันอาจจะสูญหายไปแล้วนะครับคนที่ทำอาชีพนี้เพราะว่าในสมัยทุกวันนี้นะครับมันมีระบบของออนไลน์เข้ามานะครับนะมันก็มีการติดต่อสาวๆหรือว่ามีการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชายทั้งหญิงแหละสมัยทุกวันนี้นะครับผู้ชายขายตัวก็มีผู้หญิงขายตัวก็มีนะครับผ่านระบบออนไลน์แต่ในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีระบบออนไลน์นะครับนะย้อนไปเมื่อประมาณ10 ปี 15 ปีให้หลังเนี่ยนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปสถานที่เหล่านี้นะครับเพื่อไปเที่ยวนะครับสถานที่เหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับนะก็มาฟังกันเลยครับ อันดับที่1นะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือหัวลำโพงนะครับหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ สำหรับหัวลำโพงหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยนะครับวิธีการขายของสาวๆนะครับนั่นก็คือเขาจะมีหาบนะครับหาบส้มตำนะ มานั่งอยู่หน้าบริเวณหัวลำโพงนะครับที่เป็นเกาะเล็กๆนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเกาะกลางนะครับอยู่บริเวณหน้าหัวลำโพงนะครับนะประมาณ2 ทุ่มนะ 2-3 ทุ่มเนี่ยก็จะมีแม่ค้านะครับเป็น10เลยมานั่งนะครับการแต่งตัวก็จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อยืดนะครับสีสดใสนะครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการนุ่งผ้าถุงนะครับนะหน้าตาก็จะประมาณ ตั้งแต่อายุประมาณ20ขึ้นนะครับนะ20ขึ้นจนไปถึงวัยกลางคนนะครับนะจะไม่มีเด็กๆหรือว่าแบบ17 18อย่างเงี้ยไม่มีนะครับนะ ประมาณ20ขึ้นอ่ะ22 23ไปแบบว่ารุ่นแบบ สาวรุ่นใหญ่แล้วนะครับจนไปถึงแบบว่าวัยกลางคนเลย นะครับก็จะมานั่งขายส้มตำนะครับนะขายส้มตำจริงๆใครจะไปนั่งกินก็ได้นะครับใครจะไปนั่งกินก็ได้อันนี้ ไม่ได้ห้ามนะครับ ทีนี้เวลาเราไปนั่งกินส้มตำนะครับก็จะมีการพูดคุยนะครับในหาบส้มตำเนี่ยเขาจะมียาดองขายด้วยนะครับนะไปนั่งกินส้มตำแล้วเขาก็จะมียาดองใส่ขวดเล็กๆนะครับอยู่ใต้หาบส้มตำนะครับขายให้เราพอเรากินไปเราก็จะคุยกับสาวไปนะครับคุยไปคุยมาก็หากพอใจหากถูกคอกันนะครับก็จะตกลงราคานะครับราคาก็มีตั้งแต่ประมาณ 700-800นะครับจนถึงประมาณพันนะไม่เกินพันนะครับประมาณนี้พันกว่า 1,200 1,300ประมาณนี้นะครับแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 700-800นะครับ เมื่อตกลงกันเสร็จนะครับนะ เขาก็จะพาเราเดินนะครับเดินไปข้าง สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับของถนนนะครับ มันจะมี โรงแรมเล็กๆอยู่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาพาเราไปนี่แหละนะครับ นะกำหนดเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับนะ นี่ก็คือหัวลำโพงนะครับนะซึ่งถามว่าถ้าเราไม่ เที่ยวหรือว่าเราไม่ได้ไปนอนกับเขาเราไปกินส้มตำเปล่าๆได้ไหมได้อันนี้ได้นะครับนะไม่มีปัญหาเลยไปนั่งคุยเปล่าๆก็ได้นะครับแล้วก็ กินเหล้า ดองยาไปนะครับนะแล้วก็แยกย้ายกันก็ได้นะครับนี่ก็คือหัวลำโพงนะครับ สถานที่ที่2ที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือวงเวียนใหญ่นะครับวงเวียนใหญ่เนี่ย นะประมาณเที่ยงคืนขึ้นไปนะครับนะก็จะมีสาวๆมายืนอยู่ บริเวณนะครับหน้าวัดหิรันลูจีนะครับนะ จนไปถึงนะครับแยกที่ไป สะพานพุทธนะครับเขาจะยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะฝั่งนู้นเนี่ยนะครับตรงซอยเข้าไปในวัดหิรันลูจีเนี่ยจะมีโรงแรมขนาดเล็กอยู่นะครับเวลาแขกนะครับ จับแขกได้หรือว่ามีคนไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะพาเข้าไปในซอยนั้นนะครับนะเพื่อไปเข้าโรงแรมนะครับสำหรับสาวๆที่ยืนอยู่ตรงบริเวณวงเวียนใหญ่นะครับนะ ก็จะมีตั้งแต่ราคานะครับสตาร์ทที่ประมาณ500 บาทนะแต่ถ้าไปดึกๆเนี่ยอาจจะมีราคาประมาณ 300-400 ในสมัยก่อนนะครับในสมัยก่อนต้องบอกก่อนนะครับ 300-400 บาทจนไปถึงราคาหลักพันนะครับ ไม่เกินพันสำหรับสาวๆวงเวียนใหญ่นะครับนะแล้วก็ สาวๆวงเวียนใหญ่เนี่ยมีตั้งแต่วัยรุ่นแบบอายุแบบน้อยๆเลยนะ17 18นะครับจนไปถึงแบบรุ่นใหญ่เลยนะครับ40 อัพก็มีนะครับนะ นี่ก็คือสาวๆวงเวียนใหญ่นะครับซึ่งเขาก็จะยืนแยกกันเป็นกลุ่มนะครับเด็กๆก็จะแยกกันอยู่กลุ่มนึงรุ่นใหญ่ก็จะแยกกันอยู่กลุ่มนึงนะครับราคาก็แตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นเด็กๆก็จะราคาอยู่ที่ 700-800 นะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็ นะครับ500 400ประมาณนี้นะครับนะ สำหรับสาวๆวงเวียนใหญ่เนี่ยกำหนดก็คือ1ครั้ง1น้ำนะครับภาษาคนเที่ยวว่า1น้ำนะครับนะเขาไม่ได้กำหนดเป็นเวลาก็คือเสร็จครั้งหนึ่งก็คือแยกย้ายกันเลยถ้าจะต่อก็ต้องจ่ายเพิ่มประมาณนี้นะครับนะ สาวๆวงเวียนใหญ่เขาจะทำรอบนะครับนะเพราะว่ามันเป็น ใจกลางนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ไม่มีออนไลน์ตอนที่ไม่มี นะครับ sideline ติดต่อผ่านนะครับ โลกโซเชียลหรือ อะไรเหมือนสมัยทุกวันนี้วงเวียนใหญ่เนี่ยจะยืนเยอะมากนะครับนะ เป็นแบบเป็นแพเลยพูดง่ายๆเป็นแพเลยนะครับนะคืนนึงนี่ยืนกันเป็น 50 ถึง 100 คนเลยนะครับนะ นี่ก็คือสาวๆที่ยืนอยู่บริเวณวงเวียนใหญ่นะครับ สถานที่ 3 ที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือนะครับ สวนลุมนะครับรอบๆสวนลุมเลยนะครับนะ สำหรับสวนลุมนะครับนะ สาวๆที่ยืนอยู่ที่นี่นะครับจะแต่งตัวดีนะครับนะแล้วก็มีสไตล์ที่เป็นแบบว่าเหมือนสาวออฟฟิศเหมือนสาวในเมืองนะครับแต่งตัวดีแล้วหลากหลายนะครับการแต่งตัวหรือว่าสไตล์การแต่งตัวนี่หลากหลายมากนะครับนะเป็นเหมือนสไตล์เด็กญี่ปุ่นนะเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษานะครับแต่งตัวเหมือนสาวออฟฟิศนะเหมือนคนมาเที่ยวนะครับนะใส่กางเกงยีนก็มีใส่กระโปรงสั้นกระโปรงยีน นะครับใส่ กระโปรงลายลูกไม้ผิวๆนะครับสวยๆนะครับแล้วสาวๆที่ยืนอยู่สวนลุมเนี่ยบอกเลยว่า หน้าตาจะสะสวยมากนะครับสะสวยมากเพราะว่าอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเมืองนะครับแล้วราคานะครับราคาก็สูงนะครับสตาร์ทอยู่ที่ประมาณนะครับ พันขึ้นนะครับใช้คำว่าพันขึ้นเลยคือราคาพันนี่แทบจะไม่มีส่วนมากจะต้อง 1,200 1,300นะครับจนไปถึงระดับ 2,000 2,500 ก็มีนะครับ นะ นี่คือสาวๆสวนลุมนะครับแล้วนะครับคนที่จะไปเที่ยวต้องนั่งแท็กซี่ไปหรือมีรถส่วนตัวไปเท่านั้นนะครับนะในกรณีที่จะไปนะครับ คุยกับสาวๆที่ยืนอยู่บริเวณรอบสวนลุมนะครับเวลาเราขี่ไปนะครับบริเวณรอบสวนลุมเนี่ยนะครับนะก็จะมีสาวๆเหล่านี้ยืนเป็นจุดเป็นจุดนะครับเราสามารถนะครับ ตีไฟเลี้ยวแล้วก็จอดคุยกับเขานะครับถ้าเราตีไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับพอเราชะลอรถเนี่ยเขาก็จะเดินมาหาที่รถนะครับแล้วเขาก็จะถามว่าเที่ยวไหมนะถ้าเที่ยวก็ตกลงราคากัน นะครับ แล้วเขาก็จะนั่งรถพาเราไปยังโรงแรมหรือว่าสถานที่ที่เขาเคยไปนะครับนะเขาจะไม่ไปตามเรานะครับนะสมมุติว่าเราบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงแรมนู้นโรงแรมนี้เขาจะไม่ไป นะครับเขาจะพาไปเองนะครับนะสมมุติว่าเรานั่งแท็กซี่ไปอย่างนี้เราไปจอดเทียบปุ๊บตกลงราคากันที่ 1,500 นะเขาก็จะเป็นคนบอกแท็กซี่ว่าไปโรงแรมนั้นไปโรงแรมนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไปเฉพาะสถานที่ที่เขาเคยไปเหตุผลนะครับมันมีนะครับเพราะว่าเวลาไปที่อื่นที่เขาไม่เคยไปหรือว่าสถานที่ที่ลูกค้าพาไปบางทีลูกค้าพาไปลงแขกพาไปลุมโซมอะไรแบบนี้นะครับสาวๆเหล่านี้เขาก็จะนะครับป้องกันตัวเองด้วยการไปสถานที่ที่เขาเลือกเองนะครับนี่ก็คือสาวๆที่อยู่สวนลุมนะครับเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับเป็น ในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าระดับนะครับระดับเกรด A เลยนะครับมีตั้งแต่แบบ แต่งตัวเหมือนนักศึกษาอายุ 18 19 นะครับหน้าตาดีนะครับสะสวยนะครับสะสวยมากนะครับสำหรับสาวๆสวนลุมนะครับ นี่ก็คือ 3 สถานที่นะครับสำหรับ ไว้เที่ยวนะครับของ ผู้ชายในสมัยก่อนนะครับนะอันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมนำมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะครับนะมันก็ยังมีสถานที่อีกมากมายนะครับนะไว้วันหลังนะครับผมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือว่าดูหมิ่นอาชีพใดนะครับนะเป็นเพียงการบอกเล่าประสบการณ์นะครับทุกคนนะครับทุกชีวิตมีเกียรติมีค่าเท่ากันนะครับในความรู้สึกของผมนะครับนะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ต่างทำอาชีพของตัวเองนะครับนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงครับผม